คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับตั้มกันอีกเช่นเคยนะคะในช่องต้อมพารวยนะคะเพื่อนๆวันนี้ตั้มมีแนวทางหวยฮานอย เลขชุด3ตัวเน้นๆนะคะเพื่อนๆงวดประจำวันที่19เดือนมีนาคมปี64มาฝากนะคะก่อนอื่นนะคะเราไปดูผล กันก่อนนะคะเพื่อนๆของวันที่18เนาะ ชุดเลข3ตัวนะคะเพื่อนๆเฉพาะกิจ435ไม่เข้านะคะพิเศษ008ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ733ก็ไม่เข้านะคะเพื่อนๆ014อันนี้ต้อง ให้150นะคะพลาดไปตัวเดียวเนาะเราไม่เข้านะคะเพื่อนๆหลุดนะคะงวดประจำวันที่18นะคะเราหลุดมาหลายวันเลยนะคะชุด3ตัววันนี้ ขอให้เรากลับมาปังนะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก10ชุดนะคะไปดูชุดแรกกันเลยนะคะ040ค่ะ118นะคะ197ค่ะ253 422 318 347 714 718ตัวสุดท้ายก็คือ897นะคะเพื่อนๆต้องมีมาฝาก10ชุดเนาะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็แคปหน้าจอไว้ได้นะคะแคปหน้าจอไว้ได้เลยกันลืมนะคะเพื่อนๆแต่ท่านไหนที่ยังไม่ชอบ เลข3ตัวที่ต้องเจาะนะคะไปดูสูตรในตารางฮานอยนะคะเพื่อนๆนำเลขในตารางฮานอยไปจับชุดเลข3ตัวได้นะคะเพื่อนๆคะเดาที่สำคัญนะคะอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยค่ะ ต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ FC ทุกๆท่านนะคะช่องต้อมพารวยนะคะ ถูกหวยรวยรวยเฮงเฮงปังปังนะคะเพื่อนๆ ไปไหนมาไหนพบเจอแต่เรื่องดีๆนะคะมีโชคมีลาภเข้ามาในชีวิตนะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย